สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนงขันทองประจำวันอังคารที่ สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และปัจจุบันตัวแทนของพรรครีพับลิกันที่จะลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีในการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ได้ออกมาขู่ว่าประเทศใดก็ตาม ที่หันหลังให้กับดอลลาร์หรือว่าไม่ใช้เงินดอลลาร์ในการค้าขายระหว่างประเทศจะถูกมาตรการตอบโต้ที่รุนแรงถ้าหากว่าเขาชนะการเลือกตั้งได้กลับมาครอบครองทำเนียบขาวอีกครั้งหนึ่งทรัมป์พูดในระหว่างการ หาเสียงที่ วิสคอนซินในวันเสาร์ที่ผ่านมา ว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อจะปกป้องสถานภาพการเป็นเงินสกุลหลักของโลกของเงินดอลลาร์ โดยบอกว่าหลายๆประเทศขณะนี้กำลังโจมตีดอลลาร์ด้วยการหันหลังนะครับให้กับเงินดอลลาร์โดยการค้าขายกันโดยที่ไม่ไม่ได้ใช้เงินสกุลดอลลาร์อีกต่อไปทรัมป์ขู่ว่านะครับถ้าหากประเทศใดก็ตาม ที่ ออกจาก ระบบดอลลาร์หรือว่าไม่ทำธุรกิจ ที่ใช้ดอลลาร์ ใน การทำธุรกรรมระหว่างประเทศ เขาจะตั้งกำแพงภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศนั้นนะครับหมายความว่าไม่ต้องคบค้าสมาคมกันอีกต่อไป ขณะนี้เป็นแนวโน้มที่กำลังมีการเร่งตัวขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่ม บริกส์ นะครับที่ประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน เซาท์แอฟริกา และเพิ่งจะรับสมัครสมาชิกใหม่ สี่ห้า ชาติเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็คืออิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี อียิปต์ และเอธิโอเปีย กลุ่มประเทศ บริกส์ กำลัง หันมาใช้เงินสกุลประจำชาติของตัวเองในการค้าขายกันมากยิ่งขึ้นโดยไม่ได้ใช้ดอลลาร์เหมือนอย่างในอดีตการลดปริมาณการใช้ดอลลาร์ลง สร้างความเสี่ยงนะครับ กับสถานภาพการเป็น เงินสกุลหลักของโลกของเงินดอลลาร์เนื่องจากว่า demand ที่ทาง ดอลลาร์ สร้างออกมานะครับจะลดน้อยลงจนมีความเสี่ยง ว่าจะทำให้ดอลลาร์สูญเสียนะครับการเป็นเงินสกุลหลักของโลกและเมื่อมีคนใช้น้อยลงนะครับดอลลาร์ก็จะมีค่าอ่อนตัวลงจนอาจจะไม่สามารถจะรักษาสถานภาพของตัวเองได้ ตามรายงานของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของทางรัสเซียนะครับได้เปิดเผยว่าทางมอสโกและกลุ่ม บริกส์ ขณะนี้ใช้ เงินสกุลท้องถิ่นนะครับประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการค้าขายกัน ประเทศไทยเราเองได้แสดงความสนใจนะครับที่จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ บริกส์ นะครับถ้าหากว่าเมื่อเราเข้าไปอยู่ใน บริกส์ แล้วความจำเป็นในการถือครองดอลลาร์โดยธนาคารประเทศไทยก็จะลดลงเนื่องจากว่าเราสามารถจะใช้เงินบาทนะครับ ค้าขายกันกับกลุ่มประเทศ บริกส์ ด้วยกันซึ่งนอกจากจะใช้เงินสกุลท้องถิ่นแล้วนะครับกำลังวางแผนนะครับที่จะสร้างเงินสกุลร่วม บริกส์ Common Currency หรือว่าเงินที่อยู่ในรูปของ บัญชีนะครับเพื่อจะเป็น Reserve และก็ Reserve ตัวนี้นะครับซึ่งจะได้รับการหนุนหลังโดยทองคำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเงินสกุลของกลุ่ม บริกส์ นะครับที่เข้าร่วมประมาณอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น เงิน Reserve ที่จะมาแข่งกับดอลลาร์ทรัมป์นะครับเข้าใจประเด็นเรื่องของการเงิน และความละเอียดอ่อนอย่างดีนะครับจึงออกมาข่มขู่ ประเทศต่างๆทั้งหลายว่าไม่ให้หันหลังให้กับดอลลาร์มิฉะนั้นเองจะเจอกำแพงภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำถามว่าทรัมป์จะสามารถปกป้องดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับในขณะที่เศรษฐกิจของสหรัฐมีแนวโน้มนะครับที่จะไม่สามารถรักษาการเป็นมหาอำนาจของโลกได้อีกต่อไปในขณะที่จีนกำลังแซงหน้าในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับปัญหาภายในโดยเฉพาะยิ่งเรื่องนโยบาย ทางด้านการคลังที่ก่อหนี้มหาศาลขณะนี้หนี้ของรัฐบาลสหรัฐอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านล้านกว่า ดอลลาร์ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี นะครับในขณะที่ ภาระการใช้จ่ายดอกเบี้ยของกระทรวงการคลังของสหรัฐอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านเหรียญ ต่อวันนะครับ เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ เก้าพัน ล้านเหรียญปีหนึ่งก็เกือบหนึ่งล้านล้านเหรียญ นี่เฉพาะภาระการชำระดอกเบี้ยถ้าบวกกับงบประมาณที่คาดว่าจะมีการขาดดุลนะครับไปเรื่อยๆนะครับต่อปีประมาณสองล้านล้านเหรียญอีกเท่ากับว่าอีกไม่ช้าไม่นานนะครับหนี้ของทางด้านสหรัฐอเมริกาจะไปสู่ระดับที่ไม่สามารถที่จะชำระได้ในปัจจุบันก็ชำระไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพียงแค่ ชำระ ตัวดอกเบี้ยไปก่อนด้วยการออกพันธบัตรนะครับถ้าหากว่ามีการลดความต้องการในการใช้ดอลลาร์พันธบัตรที่รัฐบาลสหรัฐออกมาเอาออกมาขายนะครับเพื่อที่จะมาจ่ายดอกเบี้ยหรือว่าจ่ายหนี้ทั้งหนี้เก่าและหนี้ใหม่จะมีดีมานด์ลดน้อยลงซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะทำให้ดอลลาร์เสื่อมค่าหรือว่าดอลลาร์ไม่สามารถจะรักษาการเป็นเงินสกุลหลักของโลกได้ แต่การเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นทางออกหรือไม่ เพราะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาพึ่งพานะครับการบริโภค ภายในเป็นหลักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้สหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้ามหาศาลกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะยิ่งกับประเทศจีนถ้าว่าตั้งกำแพงภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเองนะครับมีปัญหานะครับประเทศที่ขายของให้สหรัฐอาจจะมีปัญหาแต่ว่าสหรัฐอเมริกาจะมีปัญหาหนักมากกว่าเนื่องจากว่าเป็นผู้ซื้อนะครับไม่ใช่เป็นผู้ขายถ้าว่าตั้งกำแพงภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว คำถามคือสหรัฐอเมริกาจะไม่มีสินค้าภายในเพียงพอ เพื่อที่จะบริโภค ทางอังกฤษเองนะครับก็พยายามที่จะรักษาสถานภาพเงินปอนด์ให้เป็นเงินสกุลหลักของโลก ตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบนะครับช่วงปลายศตวรรษที่สิบเก้าถึงต้นศตวรรษที่ยี่สิบอังกฤษนะครับจักรวรรดิอังกฤษก็เห็นแนวโน้มอยู่แล้วว่าจะไม่สามารถรักษาปอนด์ให้เป็นเงินสกุลหลักของโลกได้จึง มีส่วนในการก่อ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งรวมทั้งสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อที่จะรีเซ็ตระบบการเงินโลกโดยหวังว่าจะสามารถรักษาเงินปอนด์นะครับ ให้เป็นเงินสกุลหลักของโลกต่อไปแต่ว่า มันไม่ได้เป็นตามนั้นนะครับเงินดอลลาร์ของสหรัฐเข้ามาแข่งเทียบ รัศมีของเงินปอนด์และสามารถกลายเป็นเงินสกุลหลักของโลกที่มีคนมีประเทศต่างๆทั้งหลายใช้มากนะครับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดที่ดอลลาร์นะครับแทนที่เงินปอนด์ในฐานะเงินสกุลหลักของโลก หนึ่งเก้าหนึ่งแปดมาจนถึงตอนนี้นะครับสองพันยี่สิบสี่ก็ล่วง เวลาผ่านไปร้อยกว่าปีที่เงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองที่มีข้อตกลง Bretton Woods System ที่ทางสหรัฐอเมริกาจัดเป็น เจ้าภาพมีการ เสนอให้ดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกอย่างเป็นทางการนะครับโดยมีทองคำหนุนหลังและประเทศต่างๆทั้งหลายเข้าร่วม กับการสร้างโครงสร้างสถาปัตยกรรมทางด้านการเงินโลกใหม่นะครับด้วยการเอาเงินสกุลของตัวเองไปผูกติด กับดอลลาร์โดยที่ดอลลาร์ผูกติดกับทองคำอยู่แล้วเท่ากับว่าเงินสกุลต่างๆทั้งหลายก็ผูกกับ ทองคำทางอ้อมด้วยเหตุนี้เองจึงมีคำกล่าวที่ว่า dollar is as good as gold ดอลลาร์เทียบเท่ากับทองคำนั่นคือความยิ่งใหญ่ของดอลลาร์ตั้งแต่หลังสงครามโลกแต่ว่ามาในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสหรัฐอเมริกายกเลิกระบบมาตรฐานทองคำนะครับเนื่องจากว่ามีการใช้จ่ายเกินตัวทำให้ ผู้ที่ถือดอลลาร์ไม่มั่นใจต่างเอาดอลลาร์มาขึ้นทองคำกับธนาคารกลางของทางด้านสหรัฐจนทำให้ทองคำที่ทองคำสำรองที่เคยถือสูงอยู่ถึง สองหมื่น ตันนะครับลดลงเหลือประมาณ แปดพัน กว่าตันเท่านั้นเองหลังจากนั้นประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันก็ยกเลิก ไม่ ให้ดอลลาร์ผูกติดกับทองคำต่อไปเท่ากับว่าระบบ Bretton Woods System ล่มสลายลงจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มาจนถึงตอนนี้ ระบบเราอยู่ในระบบดอลลาร์กระดาษนะครับโดยที่ดอลลาร์ไม่มีทรัพย์สินใดๆหนุนหลังอีกเลยเมื่อไม่มีทรัพย์สินใดๆหนุนหลังทางรัฐบาลสหรัฐเดินหน้าก่อหนี้โดยที่ไม่มีเพดานนะครับทำให้เวลานี้มีหนี้สูงที่ระดับสามสิบห้าล้านล้านกว่าอย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้ที่เริ่มก่อตัวพุ่งสูงตั้งแต่สมัยของ จอร์จบุชมาสมัยของบารักโอบามานะครับ ต่อเนื่องมาถึงสมัยทรัมป์และโจไบเดนมีการก่อหนี้อย่างน่าตกใจเลยทีเดียวทำให้ ผู้ที่ถือดอลลาร์ไม่มีความมั่นใจอีกต่อไปเนื่องจากว่าทางสหรัฐอเมริกาก่อหนี้มากจนเกินไปและทุกคนก็อ่านเกมออกว่าสหรัฐอเมริกามีทางเดียวนะครับก็คือเพิ่มปริมาณดอลลาร์นะครับพิมพ์เงินใหม่เพื่อจ่ายหนี้เก่าซึ่งท้ายสุดแล้วจะนำไปสู่การเสื่อมค่าของดอลลาร์ในที่สุดบวกกับการที่สหรัฐอเมริกาติด อาวุธดอลลาร์นะครับก็คือไปยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของทางด้านรัสเซียทำให้ประเทศต่างๆทั้งหลายเกรงกลัวว่าถ้าหากว่าถือครอง ทรัพย์สินในรูปของดอลลาร์หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอาจจะถูกสหรัฐอเมริกา ยึดเอาไปก็ได้ถ้าหากว่ามีการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ ไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของทางด้านวอชิงตันดีซี การขึ้นกำแพงภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ที่ปรึกษาของทรัมป์รวมทั้งทรัมป์นะครับออกมาเสนอแนะเพื่อจะปกป้องดอลลาร์น่าจะเป็นมาตรการที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า desperate นะครับเหมือนกับว่าจนมุมแล้วนะครับถึงออกมาในลักษณะนี้ซึ่งไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหานะครับการที่ทางสหรัฐอเมริกาต้องการให้ดอลลาร์มีความน่าเชื่อถือต่อไปประการแรกต้องลด ภาระหนี้นะครับลดการใช้จ่ายลงดูแลเรื่องนโยบายการเงินการคลังให้มีเสถียรภาพนะครับให้อยู่ในสภาพที่สมดุลสหรัฐอเมริกาต้องไม่ติดอาวุธดอลลาร์ต้องไม่ต้องไม่ใช้มาตรการ sanction ประเทศต่างๆนะครับตอนนี้มาตรการ sanction ของของสหรัฐอเมริกามากมายเหลือเกินนะครับแม้แต่ประเทศเล็กประเทศน้อยนะครับไม่นับรัสเซียนะครับต่างก็โดนกันทั่วหน้าจึงทำให้หลายๆประเทศไม่มีความมั่นใจที่จะใช้ดอลลาร์เราจึงเห็นปรากฏการณ์ของราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาหมายความว่าประเทศต่างๆทั้งหลายหรือว่านักลงทุนโดยเฉพาะยิ่งประเภทสถาบันนะครับออกจากดอลลาร์หันไปถือครองทองคำแทนเนื่องจากว่าทองคำไม่มีความเสี่ยงด้าน counter party party risk นั่นเองทรัมป์เองยังไม่ได้เผยแผนนะครับว่าจะมีมาตรการอะไรต่อไปในการที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นดอลลาร์นอกจากการตั้งกำแพงภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อประเทศที่หันหลังให้กับดอลลาร์นโยบาย Make America Great Again ความจริงเป็นนโยบายที่ดีนะครับที่ทางทรัมป์เองต้องการที่จะ ชักชวนโน้มน้าวบริษัทอเมริกันให้กลับมายังดินแดนอเมริกาเพื่อที่จะลงทุน ตั้งโรงงาน นะครับแล้วก็ นำไปสู่การจ้างงานและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจของทางด้านสหรัฐถ้าปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจของสหรัฐมีความแข็งแกร่ง ปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งคือผ่านเรื่องการผลิตนะครับผ่านเศรษฐกิจที่แท้จริง real economy ไม่ใช่การเก็งกำไรนะครับไม่ใช่การบริโภคหรือว่าตลาดการใช้ตลาดอสังหาหรือว่าการใช้ตลาดทุนนำเรื่องของเศรษฐกิจที่แท้จริง ก็ยากนะครับที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นของดอลลาร์ได้ ก่อนหน้านี้ทรัมป์เองก็แย้มนะครับว่าเขามีนโยบายที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นเมืองหลวงของเงินคริปโตนะครับ คำประกาศของทรัมป์เองก็มีผลทำให้ช่วยให้ sentiment ของ Bitcoin หรือว่าเงินคริปโตอื่นๆดีขึ้นแม้ว่านะครับในช่วงต้นของการหาเสียงเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายของ ซี บี ดี ซี Central Bank Digital Currency หรือว่าให้ธนาคารกลางออกเงินดิจิทัลเพราะว่านั่นจะเป็นเรื่องของการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนเพราะว่า ซี บี ดี ซี จะเป็นเงินโปรที่มีโปรแกรมอยู่นะครับผู้ใช้นี่จะถูกควบคุมนะครับผู้ที่ออกจะมีอำนาจเหนือผู้ใช้หรือว่าเหนือประชาชนทรัมป์ไม่เห็นด้วยกับ ซี บี ดี ซี แต่เขากลับสนับสนุน Bitcoin หรือว่าคริปโตซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าทรัมป์จะเอายังไงกันแน่ในส่วนของดอลลาร์ซึ่งทรัมป์ก็รู้ว่าไม่สามารถที่รักษาได้อีกต่อไปในขณะที่เงินหยวนเริ่มที่จะมีการใช้มากยิ่งขึ้นตอนนี้เงินหยวนเป็นเงินสกุลหลักของโลกที่มีผู้ใช้มากอันดับสองรองมาจากเงินดอลลาร์เท่านั้นเองแซงหน้าเงินยูโรของยุโรปไปเรียบร้อยแล้วถ้าเทรนด์ไปอย่างนี้ต่อไป การใช้เงินหยวนก็ยิ่งจะสะพัดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในแอฟริกาซึ่งจีนไปลงทุนค่อนข้างที่จะมากนะครับการใช้เงินหยวนหยวนจะแพร่หลายในกลุ่ม บริกส์ เองรัสเซียต้องพึ่งพาเงินหยวนของจีนอย่างมากเนื่องจากว่าถูกสกัดนะครับออกจากระบบยูโรออกจากระบบดอลลาร์ และการค้าขายกันระหว่างกลุ่ม บริกส์ นะครับซึ่งถ้ารวมกันแล้วมี จี ดี พี รวมกันประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกประชากรรวมกันก็ประมาณ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเพราะฉะนั้นอำนาจการต่อรองมหาศาลถ้าหากว่ากลุ่ม บริกส์ หันมาใช้เงินสกุลท้องถิ่น หันมาสร้างเงินของ reserve แน่นอนเลยทีเดียว ความเป็นเงินสกุลหลักของโลกหรือว่าการรักษา การที่จะให้ดอลลาร์เป็นเงิน reserve ของโลกต่อไปจะยิ่งประสบความยากลำบากทรัมป์เองก็คงยังไม่มีทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้เพียงแค่ขู่ขึ้นมานะครับแต่ยิ่งขู่ก็ยิ่งทำให้ประเทศต่างๆทั้งหลายซึ่งขณะนี้แสดงความสนใจที่เข้าเป็นสมาชิกของ บริกส์ เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันจับตาดูนะครับ บริกส์ Summit ที่ออกในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้จะมีหลายประเทศแสดงความสนใจเข้าไป การเข้าสู่ระบบของ บริกส์ ก็จะเป็นการออกจากระบบดอลลาร์ก็จะถือว่าเป็นการท้าทายก็ต้องจับก็ต้องดูกันนะครับว่าถ้าว่าทรัมป์ชนะการเลือกตั้งจะกล้าตั้งกำแพงภาษีกับประเทศที่ไม่ใช้ดอลลาร์ในการค้าขายหรือไม่ในขณะที่ในยุโรปเองเขาก็ใช้เงินยูโรนะครับทรัมป์เองจะใช้มาตรการนี้กับกลุ่มประเทศที่ใช้เงินยูโรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเองเรื่องของกำแพงภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นสิ่งที่ยากนะครับที่จะนำมาปฏิบัติแต่มันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าดอลลาร์กำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการรักษาสถานภาพของตัวเองในการเป็นเงินสกุลหลักของโลก สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามข่าวสาร อื่นๆได้จาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ